สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นวิชาการศึกษาในลักษณะของ การทำหน้าที่ของครูผู้ช่วยนะครับว่าครูผู้ช่วยนั้นมีหน้าที่ เป็นอย่างไรทำอะไรบ้างนะครับเป็นแนวข้อสอบ สัก10ข้อนะครับพอเป็น แนวทางนะที่ จะปฏิบัติหน้าที่ครูผู้ช่วยนะครับ เรามาลองดูกันเลยนะครับข้อที่1ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีกี่ขั้นตอนนะครับก็คือระบบ การดูแลช่วยเหลือนักเรียน มันจะมีกี่ขั้นตอนนะครับกไก่3ขั้นตอนขอไข่4ขั้นตอน คอควาย5ขั้นตอน งองู6ขั้นตอนนะครับ สำหรับการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนั้นจะมีทั้งหมดอยู่5ขั้นตอนนะครับ ก็คือข้อคอควายนะมี5ขั้นตอนนะครับอันนี้จำไว้ ข้อ2ขั้นตอนแรกสุดนะครับขั้นตอนแรกสุด ของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนคือข้อใดนะครับก็คือข้อที่1ของการ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนคืออะไรนะครับกไก่ คัดกรองนักเรียน ขอไข่ รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล คอควาย ป้องกันปัญหา งองู การส่งต่อนะครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับของการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนั้นก็คือ รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลเสียก่อนนะครับ ถ้าไม่รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล เราจะ ทำการ ช่วยเหลือนักเรียนนี่ ได้ไม่เต็มที่นะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุมันมาอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นข้อแรกเราจะต้องรู้จักนักเรียนรายบุคคลเสียก่อนนะครับ ข้อที่3ประธานกรรมการ ทีมประสานงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนคือใครนะครับ ประธานกรรมการทีมประสานงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนคือใครกไก่ ผู้อำนวยการ ขอไข่ รองผู้อำนวยการ คอควายครูแนะแนว งองู ครูที่ปรึกษา ประธานกรรมการนะครับทีมประสานงานใน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนก็คือรองผู้อำนวยการนะครับก็คือรองผู้อำนวยการ ข้อขอไข่นะครับ ต่อไปข้อ 4 ครับ นักเรียนกลุ่มใด ควรให้การช่วยเหลือเป็นลำดับแรกสุดนะครับ นักเรียนกลุ่มไหนที่เราจะให้การช่วยเหลือนั้นเป็นลำดับแรกสุดกอไก่กลุ่มปกติ ขอไข่กลุ่มเสี่ยง คอควายกลุ่มมีปัญหา งองู กลุ่มพิเศษนะครับ สำหรับนักเรียนที่ จะให้การช่วยเหลือเป็นลำดับแรกสุดคือนักเรียนกลุ่มที่มีปัญหานะครับ นักเรียนไม่มีปัญหาเราก็ไม่รู้ว่าจะไปให้การช่วยเหลือในด้านใดนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มแรกสุด ที่เราจะให้การช่วยเหลือ ก็คือนักเรียนกลุ่มที่มีปัญหานะครับ ข้อ 5 ข้อใดไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นไม่ใช่ ข้อใดไม่ใช่ขั้นตอน ของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ข้อใดไม่ใช่ขั้นตอนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนกอไก่ รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ขอไข่ การให้คำปรึกษา งองู การคัดกรองนักเรียน คอควายการคัดกรองนักเรียนงองูการส่งต่อนะครับ ข้อที่ไม่ใช่ ขั้นตอน ของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนก็คือการให้คำปรึกษานะครับ สำหรับการให้คำปรึกษานั้นเราให้คำปรึกษาได้ ทุกคนนะครับของนักเรียนนะครับ อันนี้มันไม่ใช่ขั้นตอนแล้วนะครับ ต่อไปข้อ 6 SAR หรือ SAR นะครับ SAR หรือ SAR หมายถึงอะไรนะครับ SAR หรือ SAR นะครับหมายถึงอะไรกอไก่ รายงานการประเมินผลตนเอง ขอไข่รายงานผลการเรียน คอควายแผนพัฒนาสมรรถนะตนเอง งองู การวิจัย ในชั้นเรียนนะครับ สำหรับ SAR นะครับก็คือ รายงานการประเมินตนเองนะครับ รายงานการประเมินตนเองของโรงเรียนนะครับ เพราะว่าโรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในแต่ละปีนะครับ เราจะต้องมีการประเมินตนเองโดยการทำเป็นรูปแบบ รายงานการประเมินตนเองเพื่อที่จะส่งให้ สำนักงานเขตและก็เพื่อที่จะส่งให้สมศนะครับในการประเมินทั้งภายนอกและภายในเขาเรียกว่า SAR นะครับก็คือการประเมินตนเองนะครับ ข้อกอไก่ ต่อไปครับข้อที่ 7 ปัจจุบันครูในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนี่ ครูในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนี่ทำซา กี่มาตรฐานนะครับทำซากี่มาตรฐานกอไก่4มาตรฐาน ขอไข่12มาตรฐานคอควาย16มาตรฐาน งองู 18 มาตรฐานนะครับ สำหรับมาตรฐานในการทำซานะครับ จะมีอยู่แค่ไม่มากนะครับ มีอยู่แค่ 4 มาตรฐานเท่านั้นเองนะครับ ก็คือมาตรฐาน ในด้านผู้สอนมาตรฐานด้านมหามาตรฐานด้านการเรียนการสอนประมาณนี้นะครับ ลองไปไล่ดูอีกทีหนึ่งนะครับ มี4มาตรฐานนะครับในการทำซา ต่อไป ID Plan หมายถึงอะไรนะครับ ID Plan นี่เป็นของเก่านะครับ ถ้าเป็นปัจจุบันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นการทำ PA นะ เป็นการทำ PA เพราะฉะนั้น ID Plan เผื่อเขาถามเนาะ ID Plan หมายถึงอะไร คล้ายๆกับ PA นะครับ การทำ PA นะ ก็ไก่ หมายถึงรายงานการประเมินตนเอง ขอไข่แผนการสอนเด็กพิการ ขอควายแผนพัฒนาสมรรถนะตนเอง งองูแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับ สำหรับ ID Plan นะครับก็คือแผนพัฒนา สมรรถนะตนเองนะครับ ก็คือข้อคอควายนะคล้ายๆกับ PA นะครับ อย่าตก PA นะให้ไปดูเรื่องของ PA ด้วยใน คนที่จะสอบในเร็วๆนี้นะครับ ต่อไปคำว่า innovation หมายถึงอะไรนะครับ innovation นะครับหมายถึงอะไร กอไก่เทคโนโลยี ขอไข่นวัตกรรม คอควายสารสนเทศ งองูสิ่งประดิษฐ์นะครับ สำหรับคำว่า innovation นั้นความหมายของมันก็คือนวัตกรรมนะครับ innovation ก็คือนวัตกรรมนะจำไว้ให้แม่นๆเลยนะครับ innovation คือนวัตกรรมนะครับ ข้อ 10 การให้เลือกส่งงานเพียง1ชิ้น งานใดที่จะต้องส่งก่อนเป็นลำดับแรกนะครับ ถ้าให้ส่งงาน1ชิ้นนะครับ ครูนะครับอันนี้งานในหน้าที่ครูถ้าให้ครูส่งงานครูผู้ช่วยนี่แหละ ถ้าให้เลือกส่งงาน1ชิ้น งานชิ้นใดที่จะต้องส่งเป็นลำดับแรกกอไก่วิจัยในชั้นเรียน ขอไข่แผนพัฒนาสมรรถนะตนเอง งองูโอ้ไม่ใช่งองูคอควายนะแผนการจัดการเรียนรู้ งองูรายงานการประเมินตนเองนะครับรายงานการประเมินตนเอง สิ่งที่จะต้องส่งนะครับถ้าให้ส่งงานชิ้นแรกนะเพียง1ชิ้นงานชิ้นแรกที่ครูผู้ช่วยจะต้องส่งก็คือ แผนการสอนนะครับ เราจะต้องมีแผนการสอน ในการจัดการเรียนการสอนจะต้องมีแผนการสอนและจะต้องส่งแผนการสอนเป็นลำดับแรกในงานทุกอย่างนะครับ อันนี้พอเป็นตัวอย่าง 10 ข้อ สำหรับบทบาทหน้าที่ของครูผู้ช่วยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะลองไปอ่านแล้วก็ศึกษากันดูนะครับ เป็นกำลังใจให้การสอบทุกท่านนะครับ ยังไงก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ